สวัสดีครับ ผมหนุ่ยไดโนครับ ผู้บรรยาย ONE Lumpinee แล้วก็ ONE Championship ครับ วันนี้จะมานำเสนอโปรแกรมมวยนัดยิ่งใหญ่นะครับ อยากจะเชิญชวนแฟนมวยทั่วประเทศมารับชมกันไม่ดูถือว่าพลาดนะครับ ONE Lumpinee สัปดาห์ที่ 22 นัดยิ่งใหญ่อลังการนะครับ วันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนนี้นะครับ เดี๋ยวไปไล่เรียงคู่มวยกันหน่อย คู่แรกเป็น MMA หรือว่า Mixed Martial Arts รุ่น Middleweight หรือว่ายักษ์ชนยักษ์นะครับ นักสู้จากจีนจะเจอกับนักสู้จากตุรกีนะครับ ส่วนคู่2เนี่ยเป็นมวยไทยนะครับ ทองพูนพีเคแสนชัยเจอยางดำสอทอเหี่ยวบางแสนใครน็อกใคร จอมโหดก็มานะครับ จอมโหดออโต้อาวันครับ จะเจอกับทางด้านอัคคามฮามิดี แล้วก็กิ่งซางเล็กต่อหลัก2ครับ ตามล่าแค้นก้องธรณีสอสมหมายนะครับ แลมโบ้เล็กชอจารบุญก็มาครับ จะเจอกับฟาริยาอามินิปัว ที่เพิ่งชนะเฟอร์รารี่แฟร์เทคมา ไม่ธรรมดานักชกต่างชาติรายนี้นะครับ สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องก็มาเช่นเดียวกันนะครับ จะมาชกกติกามวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวทเจอกับแอดดี้ อาบาโลโซจากอเมริกานะครับ แล้วก็คู่ 7 เนี่ยจะเป็น MMA ชิงแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทนี่ก็ยักษ์ชนยักษ์นะครับ อาจารย์บูล่าเจอกับอนาโตลีมาลีคินนะครับ ก็ถือว่าพลาดไม่ได้สำหรับคอ MMA หรือว่า Mixed Martial Arts นะครับ เมืองไทย PK แสนชัยมวยไทยยิมก็มาเช่นเดียวกันรายการใหญ่แบบนี้ไม่มีเมืองไทยไม่ได้ จะเจอกับนิโคคาริโล นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเสกสรรอขวัญเมืองพลาดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเจอกับทางด้านนาธานเบดอน นะครับตามด้วยคู่แปลกที่ต้องดูนะครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9นะครับจะเจอกับทางด้านนาบิลอานันหรือว่านาบิลวีนัมมวยไทยนะครับรุ่นฟลายเวท135 ปอนด์ถือว่าเป็นคู่แปลกคนหนึ่ง ชื่อดีอีกคนหนึ่งสูงสูงนะครับเกือบ200เซนนะ เกือบ2เมตรนะครับแล้วก็คู่เอกครับคู่ที่ 11นะครับชิงแชมป์โลกเฉพาะกาลรุ่นสตรอเวทนะครับไม่เกิน125 ปอนด์ระหว่างพระจันทร์ฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมจะเจอกับ 3A ไก่ย่าง 5 ดาวนะครับก็ถือว่าหาตัวผู้ชนะเพื่อไปชิงแชมป์โลกนะครับในอนาคตต่อไปนี่คือ 11 คู่เอกนะครับที่อยากจะเชิญชวนแฟนมวยทั่วประเทศมารับชมกันนะครับใครที่ สะดวกนะครับอยากให้เดินทางมาชมที่สนามเลยเวที Lumpinee รามอินทราส่วนใครที่ไม่สะดวกนะครับก็ติดตามซื้อตั๋วทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับซื้อตั๋วได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับติดตามครับไม่ดูถือว่าพลาด ONE Lumpinee สัปดาห์ที่ 22 วันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนนี้ครับ